สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปณิชานะคะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็ถึงคลิปคนวันเสาร์นะคะ วิธีแก้เคราะห์กรรมตามตำรับตำราพรหมชาติฉบับกฎแห่งกรรมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพระนะคะเพื่อนๆเนาะแรม 15 ค่ำเดือน 10นะคะมันทำความดีเสริมบุญบารมีให้แก่ตนเองและครอบครัวเสมอๆนะคะเพื่อนๆวิธีแก้เคราะห์นะคะชาววันเสาร์ต้องบอกว่าเคราะห์กรรมที่จะนำความโชคร้ายมาสู่คนวันเสาร์ด้วยส่วนหนึ่ง ชาววันเสาร์คุณอาจจะมีนิสัยดุร้ายโทสะแรงกล้า อาฆาตพยาบาทสูง แล้วก็มีความเก็บกดนะคะเพื่อนๆเนอะแล้วก็อาจจะเป็นคนนักเลงไม่เกรงกลัวใครด้วย และมีปัญหาคุณอาจจะชอบใช้กำลังแก้ปัญหานะคะเพื่อนๆเนาะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจิตของคุณอาจจะน้อมไปในสิ่งที่ไม่ดี เช่นหลงไปใน อบายมุขสิ่งมัวเมาทั้งหลายได้นะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้ผลกรรมที่ติดตัวมาชาววันเสาร์คุณอาจจะไม่ถูกกับพี่กับเขาเรียกว่าไม่ถูกกับพี่กับน้องนะไม่ค่อยถูกกัน ซึ่งเป็นผลกรรมที่เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกันและอาฆาตพยาบาทกันมาก่อน อีกอย่างด้วยอุปนิสัยของตนนะคะเนาะ ทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะไม่เป็นที่รักของพี่น้องนะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้วิธีแก้เคราะห์กรรม ให้หมั่นเจริญเมตตานึกถึงใจผู้อื่นนะคะแล้วก็ให้ท่องไว้ในใจเสมอว่า ให้คนพวกนั้นนะคะที่มีปัญหากับเราไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดนะคะบริกรรมทุกวันขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดบริกรรมบ่อยๆจะช่วยแก้เคราะห์ได้นอกจากนี้ต้องละเว้นอบายมุขไม่คบเพื่อนที่ติดอบายมุขด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ อันหนึ่งให้บูชาพระพุทธรูปปางนาคปกเพื่อเป็นการแก้เคล็ดปกป้องความชั่วภายนอกไม่ให้มากระทบหรือชักนำไปในทางที่ผิดอีกทั้งป้องกันจิตของตนให้พ้นจากอำนาจกิเลสที่คอยยั่วยุทั้งปวงเหมือนดั่งนาคปกที่คอยปกป้องพระพุทธเจ้า จากพายุฝนตลอด7วันคาถาบูชาพระประจำวันเกิด โสมานะกะริทาโถโสมานะกะริทาโถ เรียกว่าคาถานารายณ์ขว้างจักรตึงไตรภพ มีสรรพคุณด้านเมตตามหานิยมขจัดสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันเสาร์ท่านสามารถบูชาคาถานี้เรียกว่าคาถาศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆเนาะบูชาแล้วจะส่งผลดีต่อตัวตนของเราแล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จริงพลังงานบุญเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้นะคะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าก็อาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ระบบกรุ๊ปเลือดนะคะที่แม่หมอจะอัดคลิปให้แก่เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ